เอาแล้วครับผม มีรุ่นมีรุ่น นี่เนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุกูสุขคนครับผม มื้อนี้ขออนุญาตพาพี่น้องออกไม้ครับผม ตุ่มห่อพี่น้อง ในเหยื่อเด็ดมาพี่น้องมื้อนี้ ไข่เป็ดครับผม ท่านคุณว่า คักกบ ไข่ไก่อีกว่าท่าน <laughs> จะกินซ้ำได้เหรอพี่น้อง เอามาหาหลังพี่น้องเมื่อนี่เพราะว่า หาเหยื่อได้หน่อยครับผม ใส่ลงไปเลย ปลาต้มผสมไข่เป็ดพี่น้อง เราก็จะทาง่ายจักหน่อย ตามสูตรครับผมตามสูตร นี่ครับผม ไปพี่น้อง ไปเบื้องไม้กันครับผม ครับสภาพไม้ หนึ่งแรกเขาก็จะเอานี่แหล้วพี่น้องผม หญ้าปกไว้จักหน่อยพี่น้อง บังสายตานะ จักหน่อย ไว้เขาล่มนั่นครับผม นี่ นะเรียบร้อยพี่น้องหลังแรกเรียบร้อยครับผม หลังต่อไปครับพี่น้อง ที่สองครับพี่น้อง ย้อนเสียงในจังน้อยครับผม เป็นงานลิ้นครับพี่น้อง สองหลังผ่านไปพี่น้อง เขาหันง่าไปทั้งที่ที่เขาคิดว่ามีปลาไหลครับผม ทั้งใดก็ได้พี่น้องว่าแต่อย่าหันเขาฟัง หันไปทั้งที่เขาคิดว่าปลาไหลจะมีครับผม ผมหันไปทั้งนี้ครับเพราะว่าปลาหยามันหก โอ้ เงี้ยอยู่ตัวละพี่น้อง เรียกสองหลังครับผมขออนุญาตไปดักอีกอีกหมองหนึงครับผมอีกไม้หนึ่ง ขออนุญาตดักกับพี่น้องเบิ้ง สามหลังนี่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวมือเสามาลุ้นกันครับผม เหยื่อเด็ดมือนี่ไข่เป็ด ติดตามครับผมเพื่อมันเพื่อมัน สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องผม เช้านี้ก็พาพี่พ่อน้องมายามตุ่ม ปลาไหลที่ดักไว้เมื่อวานพี่น้อง นะครับหลังแรกเฮา ลุ้นกันเลยครับผม ตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม หลังแรกแหกหมันเป็นจังได คักบานนี้พี่น้องเอ้ย แตกสวดเลย อะไรวุ้นพ่อตัวมีทำแมงกิโต โอ้ย ตายตายตาย อ่าแมงกิโตก็เอา พี่โต ที่สองครับพี่น้อง หลังแรกเฝ้าแล้วครับผม เฮ้ย เฮ้ยแตกสวดเลยพี่น้อง สามครับผม สามสองหรือสาม โอ้ยมีแต่ลูกคุณพี่น้อง เจอเหยื่อเด็ดเข้าไปเป็นยังไง ไปมันพี่น้อง อีกไม้หนึ่งสามหลังครับผม วางไว้นี่ก่อนสามสองหลังห่อ ลมเด้อ เดี๋ยวปิด ไม้นี้มีสามหลังครับผม เดี๋ยวพยายามหลังคุณมากพี่น้องมีหลังหนึ่งอยู่นี่ครับผม โอ้ ข้าวครับผม เออ งามตันบ่ นี่เราไปอุดง่าบ่ อุ้ย หลัดง่าพี่น้อง นี่ครับ เอาละ มีรุ่นมีรุ่น เนี่ยงานนี้เลย โอ้ย ตัวปลาไหลไหม ตัวนี้น่าจะบอกจากหูอีเลียนครับพี่น้อง นะครับ งานลิ้นเนาะทำงานพี่น้อง <laughs> นะ ไปวันนี้พี่น้องรุ่นหลังสุดท้ายครับผม รุ่นเบื้องหลังสุดท้ายครับผม นี่เนาะ เฮ้ย แตกสวดอีกแล้ว โอ้ย แมงกีโตครับผม สองหลังถือแมงกีโตบนจะได้ปนนึงคุณคน ครับพี่น้องสรุปผลงานครับผม แมงกีเตา สองหลังได้แมงกีเตาครับผม หลังหนึ่งบุมียังเลย หลังนี้ได้เตรียมหนึ่งครับผม โอ้ มีสามเตรียม ใส่อนุบาลตัวนี้ โอ้ยพี่น้องเนี่ย ยันบริเฮ็ดกินอยู่ดอกครับในยันเดี๋ยวไปปล่อยไว้สาหลังบ้านอยู่ ไอ้หน่อยสี่ตัวบ่ สี่ห้า สาม สี่ห้า ห้าตัวครับผม สี่ห้า ไว้หน่อยห้าตัวตัวนี้ <laughs> อ่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมคลิปน้องกันจนจบครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์นะเป็นกำลังใจกันที่เก่าล่ะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ